หัวหน้าคสช.ร่วมพิธีทำบุญเนื่องในโอกาสครบรอบ 28 ปีกองบัญชาการกองทัพบกนะคะ โดยมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ในกองบัญชาการกองทัพบกเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงค่ะ เช้าวันนี้ที่บริเวณหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 กองบัญชาการกองทัพบกถนนราชดำเนินพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ในฐานะผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 83 รูปเนื่องในโอกาสวันเปิดใช้ตึกกองบัญชาการกองทัพบกครบรอบปีที่ 28 เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หน่วยงานและข้าราชการของกองทัพบกโดยมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ในกองบัญชาการกองทัพบกอาทิพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรองผู้บัญชาการทหารบกพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอักษราเกิดผลเสนาธิการทหารบกพร้อมทั้งหน่วยงานต่างๆในสังกัดกองบัญชาการกองทัพบกเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงจากนั้นได้ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับกำลังพลที่ล่วงลับไปแล้วก่อนมอบรางวัลข้าราชการดีเด่นประจำปี 2556 แด่กำลังพลที่ถูกคัดเลือกจากหน่วยต่างๆในสังกัดกองทัพบกเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่โดยพลเอกประยุทธ์ย้ำให้กำลังพลกองทัพบกประพฤติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนพร้อมระบุว่าไม่ว่าตนเองจะอยู่ที่ไหนก็ยังคงเป็นพลเอกประยุทธ์คนเดิม